สวัสดีครับเด็กๆ พบกับเฉินเหล่าซือนะครับ ในวิชาฉันพูดเป็นในระดับชั้นอนุบาล 2 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการออกกำลังกายกันก่อนนะครับผม
เอาละครับเด็กๆ มาสู่เพลงแรกของเพลงที่เราจะเต้นกันนะครับ คือเพลงเหยาอี้เหยาใช่ไหมครับจำท่าเต้นกันได้หรือเปล่า ถ้าจำได้นะครับ มาเต้นไปพร้อมกับเฉินเหล่าซือเลยนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับ
摇一摇，摇一摇，体操开始，1、2、3、4，啦啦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 ，甩甩手儿，啦啦啦啦啦啦啦，松松松松松一松，松一松，松松肩膀，松一松，松一松，扭扭屁股，
扭一扭，扭一扭，
大家一起
扭一扭，扭一扭，
头也一起
晃呀晃，晃呀晃，
大家一起晃呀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 ，再快一点，预备，起跳！哐哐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 ，高高的跳跳，扭啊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 ，哐哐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 ，高高的跳跳，扭啊扭啊扭啊，咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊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 ，咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊扭啊扭啊，哐！再来跳一次，让大地抖起来！哐哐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 哐！呜！这样摇晃身体，就可以像我一样，练出健康匀称的身材。哐哐！
เต้นทุกวันจะเป็นยังไงนะครับ เด็กๆจำได้หรือเปล่า สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับ
摇一摇，摇一摇，体操开始，1、2、3、4，啦啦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 啦，甩甩手儿，啦啦啦啦啦啦啦，松松松松松一松，松一松，松松肩膀，松一松，松一松，扭扭屁股，
扭一扭，扭一扭，
大家一起
扭一扭，扭一扭，
头也一起
晃呀晃，晃呀晃，
大家一起晃呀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 ，再快一点，预备，起跳！哐哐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 ，高高的跳跳，扭啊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 ，哐哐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 哐，高高的跳跳，扭啊扭啊扭啊。咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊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 。咕噜噜噜翻个身，咕噜噜噜翻个身，嗖的站起来，扭啊扭啊扭啊。
โอเคครับเด็กๆ เพลงแรกเราจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เรียนเพลงที่2กันเลยนะครับ เป็นเพลงที่มีเพียงแค่3ท่าเท่านั้นนะครับ คือ เดิน กระโดดและวิ่ง เดิน กระโดดและวิ่งเดี๋ยวเราซื้อพูดเป็นภาษาจีนนะครับ พร้อมกัน โจ โจ เที่ยว เที่ยว เผา เผา มีเพียงเท่านี้เองนะครับ คือ โจ เผา เที่ยวนะครับเดินกระโดดวิ่งเพียงเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเพลงนี้จะ มีทำนองว่าอย่างไรนะครับ
走啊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 ，跳跳跳，跳跳跳，跑啊跑啊跑啊，跑啊跑啊跑啊，现在停，上上下下。走啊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 ，跳跳跳，跳跳跳，跑啊跑啊跑啊，跑啊跑啊跑啊，现在停，上上下下。
สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันละ ไป พร้อมนะครับ เดินกระโดดวิ่งนะครับ ไป
走啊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 ，跳跳跳，跳跳跳，跑啊跑啊跑啊，跑啊跑啊跑啊，现在停，上上下下。走啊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 ，跳跳跳，跳跳跳，跑啊跑啊跑啊，跑啊跑啊跑啊，现在停，上上下下。
โอเคครับ สุดยอด ตบมือให้ตัวเอง เยี่ยมมากเลยครับ โอเคครับเด็กๆ เมื่อกี้นะครับ เราไปเต้นกันกับเฉินเหล่าซือทั้งหมด 2 เพลงใช่ไหมครับ เหนื่อยไหมครับเด็กๆ เหนื่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามานั่งตั้งใจเรียนกับเฉินเหล่าซือกันนะครับ ในคลิปวิดีโอแรกนะครับ ในวิชาฉันพูดเป็นนะครับ เราเรียนไปอยู่ทั้งหมด2คำใช่ไหมครับ เดี๋ยวเฉินเหล่าซือทำท่านะครับ แล้วเด็กๆบอกเราซื้อว่า เราซื้อทำท่า อะไรนะครับ แล้วก็ภาษาจีนพูดว่าอย่างไรนะครับ อ่ะคำแรกนะครับเด็กๆ เฉินเหล่าซือทำอะไรเนี่ยกางแขนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเฉินเหล่าซือกำลังทำท่าของคำว่าอะไรอยู่ครับ ต้า ต้า โอ้โห ตอบก่อนเฉินเหล่าซืออีกเก่งมากเลยครับเด็กๆ แล้วคำต่อไปลองทายซิเฉินเหล่าซือจะทำท่าอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ ยืนตัวตรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือคำว่า เสี่ยว เสี่ยว ตาคืออะไรครับ ใหญ่ ใช่ไหมครับ ตาคือ ใหญ่ ต่อมาครับ เสี่ยว เสี่ยว ถูกต้องครับ เสี่ยวคือเล็ก ใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคำศัพท์ใหม่เพิ่มมาอีก2คำด้วยกันนะครับ มีท่ามาเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่เรามาดูก่อนว่าเฉินเหล่าซือจะสอนคำว่าอะไรครับ อ่ะ ดู บนนี้สิครับเด็กๆ อะไรอยู่ข้างบนครับตอนนี้ เหนี่ยว ใช่ไหมครับ เหนี่ยวอยู่ข้างบน <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้างบนภาษาจีนนะครับ อ่ะเราพูดพร้อมกันก่อนช่าง ช่าง เหนี่ยวอยู่อันนั้นเหนี่ยวอยู่ที่ไหนนะครับ เหนี่ยวอยู่ช่าง ช่าง แล้วอะไรอยู่ข้างล่างนะครับ เมาใช่ไหมครับ อ่ะ เมาอยู่ เสี่ย เสี่ย มีท่าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันก่อนเลยนะครับ ทุกครั้งที่ตอบเด็กๆต้องทำท่านะครับ อ่ะ นกอยู่ที่ไหนนะครับ นกอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้น อ่ะทำท่าพร้อมกัน เห็นไหมครับ อ่ะ ช่าง อ่ะทำอย่างนี้ก็ได้ เด็กๆครับทำอย่างนี้ อ่ะ ช่าง ช่าง เห็นไหมครับ อ่ะ ช่าง มือข้างบนนะครับ ช่างคือข้างบน ต่อมาครับ เสี่ย เสี่ย เสี่ยคืออะไรครับ เสี่ยคือข้างล่าง เอาใหม่ครับ ช่าง ช่าง เสี่ย เสี่ย ช่าง ช่างคือข้างบน เสี่ย เสี่ยคือข้างล่าง เก่งมากครับเด็กๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามเชิญเราสินะครับ ตอนนี้นก เหนี่ยว อยู่ ช่าง หรือว่าเสี่ยครับ ช่าง หรือว่าเสี่ยครับ ถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้นกอยู่ ช่าง นกอยู่ช่าง นกอยู่ข้างบนนะครับต่อมาครับ แล้วเมาล่ะครับ เมาอยู่เสีย เสีย เสีย ถูกต้องครับทำท่าถูกแล้วนะครับช่างกับเสียช่างคือข้าง บน นะครับ ส่วนเสียคือข้าง ล่างช่างคือข้างบนเสียคือข้าง ล่างนะครับมาดูกันต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้มีรถไฟอยู่2ขบวนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆครับ คำนี้คือช่าง ช่างคืออะไรนะครับ ช่างคืออะไรนะครับ ข้างบนนะครับขึ้นข้างบนช่าง เอาใหม่ครับพูดพร้อมกัน ช่าง ช่าง ต่อมาครับ คำนี้คือเสีย เสีย เสีย ช่างแปลว่าอะไรนะครับช่างคือ อะไรครับ ข้างบนหรือขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็เสียแปลว่าข้างล่างหรือลงไปข้างล่าง นะครับ ต่อมาเลย ตอนนี้นะครับในรูปจะมีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคนไหนที่อยู่ช่างครับเด็กๆคนไหนอยู่ช่างครับ ใครครับใช่ครับเด็กผู้หญิงอยู่ช่าง เด็กผู้หญิงอยู่ช่างนะครับและเด็กผู้ชายล่ะครับเด็กผู้ชายอยู่เสีย เด็กผู้ชายอยู่เสีย เด็กผู้หญิงอยู่ ช่าง เด็กผู้หญิงอยู่ช่าง เด็กผู้ชายอยู่ เสีย เด็กผู้ชายอยู่เสีย เก่งมากเลยครับ ต่อมาครับเด็กๆในรูปนะครับจะมีอะไรครับ มีเครื่องบินใช่ไหมครับบินอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย ข้างบนนะครับแล้วก็มีผู้ชายอยู่ข้าง ล่างนะครับเพราะฉะนั้น เครื่องบินหรือว่าผู้ชายครับที่อยู่ช่าง ผู้ชายหรือเครื่องบินที่อยู่ช่างครับ ถูกต้องแล้วครับ เครื่องบินอยู่ ช่าง เครื่องบินอยู่ ช่าง แล้วผู้ชายล่ะครับ ใช่แล้วครับผู้ชายอยู่เสีย ผู้ชายอยู่ เสีย เก่งมากเลยครับ ต่อมาเลยนะครับ ในรูปนะครับจะมีตู้อยู่ใบหนึ่ง มีผลไม้อยู่2ชนิดด้วยกันนะครับคืออะไรเอ่ย เซียงเจียวนะครับแล้วก็ผิงกัวนะครับผิงกัว เด็กๆครับอะไรเอ่ยที่อยู่ สร้าง อะไรครับอะไรเอ่ยที่อยู่สร้าง อะไรครับอะไรอยู่สร้าง อะไรอยู่สร้างครับ ไหนลองคิดดูซิ อะไรอยู่สร้างครับถูกต้องครับ เซียงเจียวอยู่สร้าง เซียงเจียวอยู่ สร้างนะครับ ส่วนผิงกัวล่ะครับ ผิงกัวอยู่ เซี่ย ผิงกัวอยู่เซี่ยนะครับเอาใหม่ครับเซียงเจียวอยู่ สร้าง เซียงเจียวอยู่สร้าง ผิงกัวอยู่ เซี่ย ผิงกัวอยู่ เซี่ยนะครับ ต่อมา เด็กๆครับในรูปนะครับเพื่อนตัวน้อยของเราเนี่ยเขาอยากกินนะครับหมางกัว เขาอยากกินหมางกัวเพราะฉะนั้นเด็กๆครับเขาเนี่ยจะต้อง สร้าง หรือว่าเสียครับ เขาจะต้องสร้างหรือว่าเสียครับ ไหนทำท่าให้เราซื้อดูซิเราซื้อจะได้กดถูก เขาทำท่าสร้างหรือว่าเสียครับไหนทำท่าให้เราซื้อดูซิเราซื้อได้กดถูกครับ สรุปคือสร้างหรือว่าเสียครับ เสียเหรองั้นเชิญเราซื้อกดเสียนะลองดูซิว่าถูกไหม อ้าว อดกินเลยไม่ใช่เสียสักหน่อยนะครับผิดเลยไหนลองใหม่อีกรอบนึงทำท่าใหม่อีกรอบนึงถ้าเฉินเหล่าซืออยากกินมะม่วงเฉินเหล่าซือจะต้อง สร้างหรือว่าเสียนะครับทำท่าใหม่พร้อมกัน1 2 3อ๋อสร้างใช่ไหมครับโอเคสร้างงั้นเราก็ต้องสร้างนะครับไปไหนสร้างดูซิได้กินหรือเปล่า อ้าวได้กินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างใช่ไหมครับถึงจะได้กินโอเคครับ ต่อมาเลยนะครับเด็กๆเราจะมาเรียน อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ จะเป็นการอ่านคำนะครับสระในภาษาจีนนะครับอ่านตามก่อนนะครับ R R O O E E อี เอาใหม่ครับพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะ R O E อ่ะไหนลองอ่านให้เราซื้อฟังหน่อยได้ไหมครับ อ่ะพร้อมกัน R O E ถูกต้องครับ อีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะเชิญเราซื้ออยากฟังเดี๋ยวเชิญซื้อจะไม่พูดละเชิญเราซื้อจะฟังเด็กๆเองนะครับว่าพูดถูกหรือเปล่าเอาใหม่ครับคำแรกคือ อะไรนะครับคำแรกคืออะไรนะ คืออะไรครับ R ถูกต้องครับคำที่สอง O คำที่สามครับ E หรือเปล่าไม่ใช่ E ครับอีกรอบหนึ่ง เอและ E นะครับอ่ะ ทีนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น วรรณยุกต์คือเสียงนะครับเสียงในภาษาจีนจะมีอยู่4เสียงเสียงวรรณยุกต์ที่เห็นนะครับจะมีอยู่4เสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองผันกันดูซิว่าเด็กๆจะผันได้หรือเปล่าอ่านออกเสียงได้หรือเปล่าตะกี้ตัวนี้คืออะไรครับใช่ A หรือเปล่า ไม่ใช่ A ไม่ใช่ A นะครับมันคือ R นะครับอ่ะออกเสียงพร้อมกัน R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  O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  ต่อมาครับ เออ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  เออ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  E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  เอาใหม่ครับ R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  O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  เอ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  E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  โหเก่งมากเลยครับเด็กๆจำได้หมดเลยใช่ไหมครับพร้อมกันอีกรอบนึงได้ไหม เชิญเราซื้อจะ ช่วยนิดนึงนะครับแต่ว่าจะไม่อ่านหมดนะครับเอาใหม่ครับ R เลยนะครับ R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  อะไรนะครับ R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  เก่งมากครับต่อมาครับ O O โอ โอ โอ้โห สุดยอด ต่อมาครับ ใช่ e หรือเปล่า ไม่ใช่ e นะครับ คือ เออ นะครับ อ่ะ เออ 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 นะครับ และสุดท้ายถึงจะเป็นตัว e นะครับ อ่ะ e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  โอเคครับ ต่อมาเลยนะครับเด็กๆ จะเป็นการบ้านนะครับ การบ้านในคลิปในครั้งที่แล้วนะครับเฉินเหล่าซือก็ให้เด็กๆนะครับทำท่า ต้า แล้วก็ เสี่ยวใช่ไหมครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการบ้านเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนคำใช่ไหมครับ คือคำว่า สร้างทำพร้อมกันเร็วสร้าง สร้างคือข้างบนนะครับ และต่อมาครับ เสีย เสีย เสียคืออะไรครับเสียข้างล่างนะครับเอาไหมครับ1 2 3สร้าง สร้าง เสีย เสีย สร้าง สร้าง เสีย เสีย โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสร้างแปลว่า ข้างบนนะครับสร้างแปลว่าข้างบน แล้วเสียล่ะครับเสียคือเสียอยู่ตรงไหนเนี่ยเสียอยู่ข้างล่างนะครับเสียอยู่ข้างล่าง เก่งมากครับ เดี๋ยวเชิญเราซื้อจะรอดูเด็กๆนะครับ ว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่า แล้วก็พูดถูกหรือเปล่านะครับ และในคลิปวิดีโอที่ 2สำหรับรายวิชาหัวหุ้ยชัวนะครับ ฉันพูดเป็นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเฉินเหล่าซือได้นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรามาดูกันนะครับว่าเฉินเหล่าซือจะเอาคำว่าอะไรนะครับ มาสอนเด็กๆ แล้วมีท่าทางหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ในวันนี้ก็ ใจเจียนครับเด็กๆ บ๊ายบาย